สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับสำหรับเช้าอากาศดีๆวันนี้นะครับทางสวนของเรานะครับมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC ทุกๆท่านเลยนะครับและต้นที่ผมถืออยู่นี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้ของสวนคุณกวางของเราเองนะครับและที่พิเศษกว่านั้นก็คือตอนนี้มีหน่อนะครับที่แยกไว้นะครับจำนวนเยอะเลยนะครับมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆท่านในราคาพิเศษนะครับเป็นไม้แยกหน่อล้วนๆเลยนะครับให้ดูแม่ก่อนนะครับนี่เห็นแม่ไหมครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่ครับของเขาจะมีนะครับความเป็นใบที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สีนะครับเห็นไหมครับดูเม็ดของเขาเป็นชมพูชัดเจนนะครับแล้วก็นี่ด่างเหลืองทองเข้าด้วยนะครับนี่ก็จะมีบางใบฮาร์ปก็มีนะครับฮาร์ปเหลืองแล้วก็แดงนะครับแล้วก็มันเป็นใบที่ทิ้งไปแล้วนะครับแต่เชื่อได้ว่านะครับต้นนี้จะเป็นบอนสีที่ใครได้ไปแล้วจะชอบมากนะครับเพราะว่าแข็งแรงนะครับไม่ได้ค้ำเลยนะครับก้านดำด้วยนะครับเหมาะแก่การสำหรับคนที่ไม่มีตู้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้ามีตู้ยิ่งทำให้บอนโตเร็วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าวันนี้เรามีบอนสีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะครับ นี่ครับลูกไม้ที่ให้ดูแม่เมื่อสักครู่นี้นะครับแยกหน่อมาแล้วนะครับอันนี้มีเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้จะแบ่งแค่2ต้นนะครับราคาพิเศษเลยนะครับไม้แยกหน่อแม่สวยมากนะครับอ่ะอันนี้ต้นที่1นะครับสวยไหมครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่ต้นที่2ครับนี่ แบ่งให้ใน โหมันสวยอะนะครับในราคาพิเศษเลยนะครับ150 บาท
150 บาทนะคะ
150 บาทนะครับแต่ถ้าใครเอา2ต้น299 <laughs> ก็แบ่งให้นะครับแม่สวยมากนะครับการันตีความงามนะครับเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันเลยครับเป็นบอนสีนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับชื่อว่าบุษรินนะครับนี้ดูความด่างของเขานะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับที่แยกมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาโต ฟอร์มสวยมากเลยนะครับบุษรินนะครับผมเคยแบ่งไปต้นละ600เนาะต้นใหญ่ๆกอๆเลย
ใช่ค่ะ
พิเศษต้นนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับ บอกเลยนะครับว่าหัวนะครับเบ้อเริ่มเลยนะครับการันตีความสวยของบุษรินนะครับเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษต้นนี้นะครับ260 บาทนี่สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
260 บาทนะครับบุษรินนะครับโอ้โหเมื่อตอนต้นปียังเป็นพันอยู่เลยนะครับแต่วันนี้พิเศษไปเลยครับต้นใหญ่แล้วนะครับ260 บาทจัดให้ครับมีชื่อว่าทับทิมทองนะครับต่างกันกับยอดมงกุฎนะครับแต่ว่าหน้าไม้เขาอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าต้นนี้การันตีของความสวยนะครับที่มีชื่อว่าทับทิมทองนะครับสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับของเขาเคยยุบนะครับแล้วก็ขึ้นใหม่มาหลายรอบแล้วนะครับเก็บไว้นานมากเลยนะครับอันนี้ก็ เพิ่งจะได้ความงามของเขาแล้วก็เอามาแบ่งให้ FC ทุกท่านทับทิมทองต้นนี้ใครสนใจนะครับเอาไปเลยนะครับในราคานะครับ 220 บาทนะครับไซส์แม่นะครับไม่ใช่ไซส์ baby นะครับสวยมีหัวด้วยนะครับจัดให้ครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่า รักเอ๋ยไม้แยกหน่อนะครับรักเอ๋ยนะครับเอาพิเศษตื่นเช้ามานะครับแบ่งปันเลยนะครับนี่รักเอ๋ยในราคาเพียงนะครับ50 บาทนะครับ50 บาทสวยมากนะครับไม้แยกหน่อด้วยนะครับเดี๋ยวไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยครับ
นี้นะครับเป็นบอนกาบ
นะครับมีชื่อว่าทวิภพต้นนี้เป็นกระถาง6ต้นใหญ่นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่สวยมากเลยนะครับทวิภพนะครับชื่อไพเราะมากๆนะครับใครสนใจทวิภพกระถางนี้นะครับขออนุญาตแบ่งในราคาสูงนิดนึงได้ไหมฮะนะครับเพราะว่าต้นนี้เลี้ยงมานานมากนะครับเลี้ยงมานานมากแล้วก็ทวิภพการันตีความงามแน่นอนนะครับเป็นบอนกาบที่สวยด้วยนะครับขนนกนะครับเขาเรียกว่าขนนกนะครับถ้าสนใจทวิภพกระถางนี้นะครับไซส์แม่พันธุ์ ผมแบ่งพิเศษเลยนะครับราคาไม่ถึง900แล้วกันนะครับหน้าสวนแบ่งอยู่ 800-900 แต่วันนี้ผมมีโปรพิเศษให้นะครับใครสนใจทวิภพกระถางนี้เอาไปเลยครับนี่505 บาท 505 บาทสนใจทักมาได้นะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่สวยมากนะครับมีชื่อว่าแดนสนธยานะครับเป็นไม้ของคุณแบงค์สั้นนะครับในตลาดนะครับผมการันตีเลยนะครับว่า
บอนสีนะ
มีน้อยหรือแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไปนะครับแดนสนธยาต้นนี้นะครับผมได้มาแบบตั้งแต่เบบีเลยนะครับราคาก็สูงมากนะครับแต่ราคาวันนี้ผมจะแบ่ง FC นะครับให้ในราคาพิเศษเอาไปตั้งแม่ต่อได้เลยนะครับแดนสนธยา ต้นนี้น่าเก็บครับ999 999นะครับราคาไม่อยากขายแต่ใครอยากได้ก็มงคล ดี999จัดให้ครับแดนสนธยาบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับสวยมากเลยนะครับนี่หลอดใหม่มานี่อมเหลืองเลยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับเกิน1เดือนแล้วนะครับประมาณ45วันแหละเดือนกว่านะครับใครสนใจหลวงตาเมืองต้นนี้นะครับปกติแบ่งอยู่ที่200กว่าเนาะไม้แยกหน่อแต่วันนี้พิเศษให้นะครับ FC สวนคุณกวางเอาไปเลยในราคาเพียง150 บาทไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่อแล้วก็แยกนานแล้วนะครับดูความแข็งแรงของเขาสิเห็นไหมฮะ150 บาทถูกมากนะครับจัดให้ครับต้นนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันนะครับสวยมากแยกไว้เกิน40 วันแล้วนะครับก็ประมาณจริงๆอ่ะก็เกือบ2 เดือนแหละนะครับชื่อว่าเทวีสุริยานะครับเทวีสุริยาสวยมากดูสิครับนี่ ทรงใบก้านของเขานะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับผมมีโปรพิเศษให้เช้าวันนี้นะครับเทวีสุริยาต้นใหญ่ไซส์แม่เลยนะครับเอาไปในราคา200 บาทต้นที่1ครับ นี่ ต้นที่2ครับ200 บาทเทวีสุริยาไม้แยกหน่อนะครับ และพิเศษนะครับต้นนี้ เขาจะออกแบบ เขาเรียกว่าหน้าเทพอะนะครับให้ต่างหน่อยแล้วกันนะครับเอา250 บาทนะครับต้นที่3นะครับเทวีสุริยานะครับสวยๆเลยครับช่วงนี้มาแรงแซงโค้งนะครับใบไผ่ใบหอกนะครับผมก็เลยอยากจะแบ่งเพิ่มเติมให้กับ FC นะครับหน้าสวนนะครับไม่ต่ำกว่าต้นละนะครับ 350นะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีลูกไม้นะครับสวยมากนะครับใครสนใจกระถางนี้นะครับผมให้เลยนะครับราคาพิเศษจากปกติผมแบ่งราคาหน้าสวนนะ350ผมให้พิเศษนะครับต้นนี้ให้ไวนะครับเพราะหมดทุก EP ไม่ค่อยเหลือ250 250นี่ครับจากใจนะครับต้นนี้สวยมากนะครับคือถ้าเป็นหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเขาด่างเหลืองนะครับไม่ใช่ขาวนะครับเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผมการันตีลูกไม้ของผมนะครับว่าสวยจริงๆนะครับจัดไปครับนะครับก็เป็นลูกไม้เช่นกันนะครับนี่สีขาวๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นเรายากันเชื้อรานะครับแล้วก็
และต้นนี้
เขาจะได้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับนี่สวยมากๆต้นนี้อีกสีหนึ่งที่ใครสนใจนะครับก็แบ่งได้เหมือนกันนะครับต้นนี้เอาไปเหมือนกันเท่ากันเลยนะครับ250 บาทนะครับนี่หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะยกใบหอกใบไผ่คู่เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับสวยมากๆจัดไปครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าณเมืองนนท์นะครับนี่สวยมากเลยนะครับนี่ก็โรยยากันเชื้อราไว้เหมือนกันนะครับขาวๆนะครับเดี๋ยวก่อนส่งจะเช็ดให้นะครับก็ใครสนใจต้นนี้นะครับณเมืองนนท์แยกหน่อด้วยต้นนี้อมเหลืองนะครับหน้าแม่เทพมากเลยนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมครับนี่ความด่างของเขาประกายทองนะครับนี่สวยมากเลยนะครับณเมืองนนท์ไม้อมตะนะครับ เอาไปเลยราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับเอาไปเพียงแค่110 บาท110 บาทต้นใหญ่มากนะครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยและเป็นหน้าเทพด้วยดูสิต้นเล็กๆบางทีผมก็ขาย150แล้วนะอันนี้ไป110 บาทเป็นโปรพิเศษนะครับ ต้นนี้ก็เป็นณเมืองนนท์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกแม่หนึ่งจะเป็นแม่หน้าเทพกว่านะครับเนี่ยกระถางเนี่ยไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเคยปล่อยไปเป็นร้อยเลยนะครับเอาเป็นโปรพิเศษเช้านี้แล้วกันนะครับณเมืองนนท์นะครับ ผมให้พิเศษนะครับไม้แยกหน่อนะครับ เอาไปในราคาเพียงนะครับ60 บาท นี่ <laughs> จัดให้ครับใครไวใครได้นะครับต้นนี้ดูความด่างของเขาครับมาแต่เด็กเลยนะครับเอาไปเลยครับ 60 บาทต้นนี้นะครับผมการันตีว่าใครได้ไปนะครับเอาไปทำฟอร์มใหม่
บอนสีเช้านี้ครับ
นะครับดูทรงใบเขาก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ใบใหม่เป็นใบที่8นะครับสวยมากนะครับสดมากนะครับในกล้องนะบางทีอาจจะจืดนะครับในคลิปนะครับแต่ว่าต้นจริงเขาจะสดชมพูอ่ะ
สีสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
ชมพูบานเย็นอ่ะสวยมากนะครับลูกไม้นะครับต้นนี้ การันตีความงามนะครับอ่ะเป็นฟอร์มประกวดแหละดูความดูถ้าไปค้ำนะค้ำใหม่ดูสิเห็นไหมทรงใบเขาจะ
ไม้ต้นเขาจะ
นี้ ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษนะครับ ใครไวใครได้ ปกติเป็นพันลูกไม้เนี่ยต้นเนี้ย600ถ้วน600ถ้วน ดูความงามก่อนนะครับใครชอบ หวานๆแข็งแรงมากนะครับนี่ สวยมากๆใครสนใจทักมาได้นะครับนี่นะครับมีชื่อว่าเท้าทองอินนะครับสวยมากนะครับและต้นนี้ก็คือแม่เขานะครับแม่เขานะครับผมแยกหน่อไว้2หน่อนะครับใครไวใครได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษคนทักมาขอซื้อทั้งกอผมก็ไม่ให้นะครับเพราะว่าผมจะแยกให้มันราคาถูกลงเพื่อแบ่ง FC นะครับอันนี้แม่เนาะสวยมากแข็งแรง
อันนี้แม่พันธุ์นะคะ
นะครับแม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็นลูกที่ผมแยกหน่อไว้ สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
มี2 กระถางเท่านั้นเองนะครับนี่กระถางเนี้ย4ใบกระถางเนี้ย3ใบแต่แยกไว้นานแล้วแข็งแรงด้วยนะครับการันตีความงามเลยนะครับอ่ะเริ่มกระถางที่1กันไหมกระถางที่1กระถางนี้มี3ใบนะครับ ผมแบ่งแค่250ไม้แยกหน่อนะครับนี่กระถางที่1กระถางที่2มี4ใบนะครับแยกหน่อไว้สวยมากนะครับ ให้ราคาต่างกันแล้วกันกระถางเนี้ย260 บาท อีกใบหนึ่งคิด10 บาท ก็2กระถางมันก็จะเป็น510 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครเอา2กระถางผมเอา500ถ้วนสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
ให้ไวนะครับเพราะว่าตอนนี้หอกกับไผ่มาแรงที่สุดเลยนะครับปีนี้นะครับจัดให้ FC สวนคุณกวางนะครับเป็นลูกไม้นะครับเขาจะมีสีเหลืองเห็นไหมครับนี่ ใบเขาจะเป็นเหมือนช้อนซับเลยแต่ไม่ใช่นะครับแต่ว่าต้นนี้เป็นลูกไม้พวกเราเรียกว่าลูกไม้ใบแปลกนะครับเห็นไหมใบเขาจะแปลกมากนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทุกใบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะ1 2 3 4 5นะครับนี่เขาจะเป็นใบแปลกสวยมากต้นจริงนะครับจะเป็นสีเหลืองอมเขียวเบาๆแต่จะเน้นไปทางเหลืองมากกว่าเพราะว่าแดดนะครับมันอาจจะอ่อนฝั่งเนี้ยของผมนะครับแต่ถ้าใครมีพื้นที่ดีๆได้ไล่แดดนะครับผมว่าสวยมากเลยนะครับสีเหลืองก็จะกระจายนะครับส่วนกระดูกของเขาก็จะวิ่งส้มนะครับนี่เห็นไหมสวยมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมก็ใครสนใจนะครับขายในราคาลูกไม้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะ ปกติเคยแบ่งอยู่มีคนถามก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่ว่า นาทีนี้นะครับอยากแบ่ง FC ไปดูแลใครพร้อมนะครับรับต้นนี้ไปนะครับ ผมให้พิเศษเลยนะครับนี่600 บาท ใครไวใครได้นะครับใครสนใจทักมาเลยครับสีนะครับที่สวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับสาย dark นะอันนี้สาย dark นะครับนี่ใครสนใจนะครับนี่ผมแบ่งพิเศษเลยนะครับนี่ดูความด่างของเขาก่อน ว้าวนะครับนี่ แบ่งเลยครับเช้านี้นะครับ300 บาท ดู compact สวยมากนะครับนี่เห็นไหม แบ่งเลย300 บาทสวยจริงๆนะครับนี่จัดให้ครับ
สีต้นนี้นะครับ
ใครเห็นต้องหลงไหลนะครับของเขานะครับจะมีทรงใบนะครับถ้าเรามองลึกๆเหมือนงานศิลปะ ผมมองถึงกลุ่มนะครับ นาคราชประมาณนี้นะครับความงามของเขานะครับดูสิ ใครเห็นต้องหลงเสน่ห์แล้วต้นนี้เป็นต้นเดียวเป็นไม้เมล็ดดู ไม่เคยทิ้งใบเลยครับนี่ ใบเบี้ยเนี่ยยังอยู่เลยครับนี่เห็นไหม สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะ
สวยมากนะครับนี่ ต้นนี้โอ้โหดูดิ ใครได้ไปอยากให้จับใบดูแข็งแรงมาก เขาเหมือนธีมกลุ่มนาคราชอ่ะผมแบ่งพิเศษแล้วกันนะครับ ราคาไม่อยากให้นะ 1,200 บาท จริงๆต้นนี้ต้องมี 2,000 ถึง 3,000 ขึ้นนะ แต่ใครอยากได้ผมให้ 1,200 บาทนะครับสำหรับ FC นะครับเพราะว่าถ้าใครมาหน้าสวนเนี่ยถามต้นนี้ผมก็บอกราคาไปเลยนะครับถ้าจะรับจริงหน้าสวนก็ 2,500 แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอยากแบ่งให้ FC ไปเลี้ยงนะครับอ่ะ 1,200 เนาะใครสนใจทักมาได้เลยครับนี้นะครับ
สีต้นนี้
สวยมากเห็นไหมครับเห็นความด่างเห็นความซ่าของเขาตั้งแต่เด็กไหมครับอันนี้เป็นไม้ที่ผมคัดไว้นะครับคัดไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เขาแข็งแรงนะครับถึงแม้เขาจะเป็นต้นเล็กก็จริงนะครับกระถาง4 นิ้วเนี่ยแต่ประเด็นคือ นางมีความนะครับ แข็งแรงมากอันนี้ไม่ใช่ต้นอันนี้อันนี้ซื้อต้นนี้เดี๋ยวแถมต้นนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะผมแบ่งกระถางนี้ผมให้นะครับเป็นไม้ห่วงนะครับแต่ก็อยากให้แหละ นะครับให้ FC ในราคาพิเศษใครสนใจกระถางนี้นะครับ ผมแบ่งราคาตอนนี้นะครับ400ถ้วน400ถ้วนนะครับดูหน้าก่อนครับใครเห็นแล้วต้องอึ้งครับต้นนี้400ถ้วนใครสนใจทักมาได้นะครับผมนี้นะครับสิ่งที่ห่วงไว้นะครับก็คือเขาออกดอก
บอนสีต้นนี้
<laughs> แต่ว่าการันตีนะครับประมาณสักประมาณ 5-6 วันนะครับลูกค้าคนไหนเอาก็น่าจะไปถึงแล้วอยากผสมก็พอดีแหละนะครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ยต้นนี้ก็ห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้อันเนี้ยไม่ได้ว่าจะแบ่งเพื่ออะไรนะครับอยากแบ่งเผื่อคนอยากจะลองผสมใบหอกดูใช่ไหมครับก็อยากจะแนะนำต้นนี้เพราะมีต้นเดียวนี่แหละที่มีดอกนะครับสำหรับใบหอกในช่วงนี้ของสวนเรานะครับอ่ะขายราคาสูงนิดหน่อยนะครับต้นนี้เขาจะมีดอกด้วยนะครับผมแบ่งพิเศษเลยนะครับ 2,500 บาท 2,500 บาทต้นนี้ใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับพร้อมให้นะครับเอาไปผสมนะครับนี่ 2,500 กระถางนี้ สวยมากใบไม่เคยทิ้งเลยเห็นไหมสวยมากเลยนะครับ จัดให้ครับเป็นลูกไม้นะครับสวยไหมเห็นไหม
สำหรับต้นนี้
สวยมากๆเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวถ้าเขามีจำนวนนะครับผมจะแบ่งให้นะครับสำหรับ FC สวนคุณกวางทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้นนี้ <laughs> แบบยกสิทธิ์นะครับ ก็ ทักมาหาส่วนตัวได้นะครับเพราะต้นนี้ก็คือคนจีบเยอะมากนะครับก็ ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับให้ลองทักมาสอบถามราคาดูได้นะครับแล้วก็ EP นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปกับบอนสีสวยๆต้นนี้ของสวนคุณกวางกันเลยนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเผื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC นะครับและช่วงนี้เมล็ดก็แตกฝักไปหลายรุ่นแล้วนะครับใครอยากได้นะครับเมล็ดราคาแบ่งปันทักมาได้เลยนะครับแล้วก็หัวบอนสีด้วยนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันดูนะครับช่วงนี้พร้อมแบ่งนะครับแล้วก็ยินดีนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับเช้าวันนี้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ